สวัสดีครับครูเอนดี้นะครับโอเควันนี้เรามาเรียน topic ที่ 6 นะครับ โอเค ไวยากรณ์จะตามนี้นะครับเราออกเสียงให้ฟังครั้งหนึ่งก่อนนะครับ你能爬上去吗？你能爬上去吗？ไวยากรณ์จะเป็นอย่างนี้ เป็นกริยาคำหนึ่งบวกกับ ทางทิศทางหมายถึงว่ากริยานี้เขาจะไปทางไหนนะครับ你能爬上去吗คุณสามารถไต่ขึ้นไปไหมครับก็คือกริยานี้คือขึ้นไปนะครับ วันนี้เราจะเรียนว่าเวลากริยาเขามีแนวโน้มเขามีทิศทางพูดยังไงนะครับโอเค ต่อไปเรามาดูคำศัพท์นะครับ โอเคคำศัพท์คำแรก怎么怎么ยังไงใช่ไหมครับยังไงใช่ไหมครับ เมื่อก่อนเราเคยเรียน怎么ว่ามีความหมายว่ายังไงแต่ว่าทีนี้ไม่ใช่ทีนี้คือทำไม ยกเว้นยังไงเขายังมีความหมายว่าทำไมด้วยอย่างเช่น怎么 iPhone 这么贵ทำไม iPhone แพงขนาดนี้นะครับ怎么他吃得这么多ทำไมเขากินได้เยอะขนาดนี้นะครับ怎么ทีนี้เราจะแปลว่าทำไมนะครับ โอเค上去上去แปลตรงกับภาษาไทยเลยครับ上คือขึ้น去คือไป上去ก็คือขึ้นไปเข้าใจง่ายๆนะครับ ขึ้นไป电梯电梯คำนี้คือ lift ง่ายมากๆนะครับถ้าคำที่มีเตี้ยนแสดงว่าเขาเกี่ยวกับไฟฟ้า lift ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ电梯ก็คือ lift โอเคคำที่สี่ คำที่สี่坏坏คำนี้คือเสียนะครับ เสียอย่างเช่น手机坏了มือถือเสียแล้วครับ这个 robot 坏了robot มันเสียแล้วครับ电梯坏了ก็คือลิฟต์เสียแล้วครับโอเค ถ้า坏ละถ้าสิ่งของเสียละเราจะมีต้องให้คนนี้มาช่วยนะครับ修理工修理工修理工คือช่างในภาษาไทยนะครับ修理工电梯坏了修理工ก็ต้องมาแล้วครับ修理工ก็คือช่าง คำที่6เจี้ยว เจี้ยวอ่ะเจี้ยวคำนี้เราก็จะบ่อยนะครับที่นี่แปลว่าก็อ่ะ ก็ อย่างเช่น电梯坏了修理工就来了อ่ะลิฟต์เสียละช่างก็มาละ ลิฟต์เสียละช่างก็มาละเวลาที่เราใช้เจี้ยวในภาษาไทยอ่ะ เราควรใช้ เวลาเราใช้ก็ในภาษาไทยเราควรใช้เจี้ยวอ่ะในภาษาจีนนะครับ กัวหลายอ่ะ กัวหลายอ่ะกัวหลายปกติเราจะพูดคำว่าหลายอ่ะหลายแต่ว่าคำสมบูรณ์จะเป็นกัวหลายนะครับความหมายเท่ากับหลายนะครับก็คือมา มา เต๋อ อ๋ออันนี้ไม่ใช่เต๋อนี่ก็เต๋ เต๋ เต๋คือจำเป็นต้องการ ใกล้เคียงกับยาวนะครับอย่างเช่นเราจะบอกว่า我要去 fashion 我要去 fashion 老师ต้องการไป fashion อ่ะ ถ้าบอกว่า我得去 fashion อันนี้ความหมายจะเปลี่ยนนิดนึงฉันจำเป็นต้องไปอ่ะ คนใดคนหนึ่งจะบังคับ老师ต้องไปที่นู่นอ่ะ我得去 fashion อ่ะ เขาจะเลงกว่า要อ่ะนิดหนึ่งนะครับจำเป็นนะครับ 得คือจำเป็น หนึ่งอันนี้เราเรียนอีกทีก็คือสามารถอ่ะสามารถอ่ะผู้หนึ่งไม่สามารถอ่ะทำไม่ได้อ่ะทำไม่ได้อ่ะ โอเค เรามาดูคำต่อไปนะครับ คำที่10อ่ะ下来下来อ่ะแปลตรงตัวกับไทยเลยครับ下คือลงอ่ะไหลคือมา下来ก็คือลงมา ลงมาอ่ะเข้าใจได้ง่ายๆนะครับ คำต่อไปใต้ ใต้ ใต้คือพาพบ อย่างเช่น老师今天带朋友来了今天老师带朋友来了วันนี้老师พาเพื่อนมาแล้วนะครับ นี่แปลว่าพาถ้าพกก็ได้อ่ะ今天老师没有带手机อ่ะวันนี้老师ไม่ได้พกมือถือมาอ่ะ老师没有带手机อ่ะไม่ได้พกมือถือมาอ่ะ โอเค เหมือน เหมือนแปลว่าประตูอ่ะนี่เข้าใจง่ายนะครับอย่างเช่น房间门อ่ะประตูของห้องอ่ะ车门อ่ะประตูของรถนะครับ เหมือนก็คือประตูนะครับ เต้าอ่ะ เต้าอ่ะที่นี่แปลว่าถึง ที่นี่แปลว่าถึงหรือว่าความสำเร็จของกิริยา อย่างเช่น去到อ่ะไปถึงแล้วครับก็คือ去นี้กิริยานี้สำเร็จแล้วครับ เขาแปลว่าความสำเร็จ ของกิริยาหรือว่าถึง เต้า เป้า เป้าอ่ะ เหมือนเป้าจื่อเสียงเดียวกันคำเดียวกันด้วยนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีจื่อเป้าเดี่ยวๆก็คือกระเป๋านะครับ เป้าคือกระเป๋าอย่างเช่น老师有一个包อ่ะ ไม่ใช่บอกว่า老师มีซาลาเปาหนึ่งลูกนะครับคือ老师มีกระเป๋าหนึ่งใบนะครับ老师有一个包刚才刚才อ่ะเมื่อตะกี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะ ใช้อย่างนี้นะครับ刚才你去哪儿了刚才你去哪儿了เมื่อกี้คุณไปไหนแล้วครับ เป็นคำเวลานะครับใช้ได้ง่ายๆอ่ะ คำสุดท้าย放放อ่ะ 放ก็คือวางอ่ะ วางของอ่ะอย่างเช่น放อ่ะนี่ก็คือ放อ่ะวางอะไรก็ได้อ่ะ放东西อ่ะ放手机อ่ะวางมือถืออ่ะ放书อ่ะ วางหนังสือทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้นะครับโอเคทีนี้คำศัพท์เราเรียนเสร็จละเราดูบทเรียนต่อนะครับ โอเคอ่ะฟังใจเจอรี่ โอเคอ่ะบทเรียนจะมีสองคนอ่ะ มีหนุ่มคนหนึ่งอ่ะชื่อว่าเฉียวหลี่อ่ะเฉียวหลี่ หนุ่มหลี่นะครับ อีกคนหนึ่งอ่ะผู้สูงอายุนิดหนึ่งเรียกว่าเหล่าหวางอ่ะ ลุงหวางอ่ะเฉียวหลี่แล้วก็เหล่าหวางอ่ะเขาสนทนากันเฉียวหลี่บอกว่า你怎么不上去呀你怎么不上去呀คุณทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ คุณทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ เหล่าหวังบอกว่า电梯坏了电梯坏了ลิฟต์เสียไปแล้วครับ เลยขึ้นไปไม่ได้อ่ะลิฟต์เสียแล้วครับ เฉียวหลี่บอกว่า找修理工了吗找修理工了吗หาช่างหรือยังครับ หาช่างหรือยังครับเหล่าหวังบอกว่า打电话了打电话了โทรหาแล้วครับ修理工很快อ่ะ就过来อ่ะช่างอ่ะเขาตอนนี้กำลังรีบมาอยู่นะครับ หนุ่มหลี่บอกว่า我要去机场อ่ะฉันต้องไปสนามบินอ่ะ我要去机场得上去อ่ะ拿行李อ่ะ จำเป็นต้องขึ้นไปเอาสัมภาระ得上去拿行李เอ๊ะลุงหวังบอกว่า10层楼你能爬上去吗10ชั้นอ่ะคุณสามารถไต่ขึ้นไปได้ไหมครับ10层楼อ่ะ你能爬上去吗เขาพักอยู่ชั้น10อ่ะ โอเค เอ๊ะเขาขึ้นไปละแล้วก็ลงมาอีกเฉาหลี่เขาบอกว่า เฮ้ย老王บอกว่า你怎么这么快就下来了คุณทำไมลงมาเร็วขนาดนี้ครับ你怎么这么快就下来了คุณทำไมลงมาเร็วขนาดนี้ครับเฉาหลี่บอกว่า没带门钥匙ไม่ได้เอากุญแจประตูนะครับ门钥匙可能在车里门钥匙可能在车里กุญแจประตูอาจจะอยู่ในรถ อาจจะอยู่ในรถ เขาไปหาที่รถแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่ง老王ก็ถามอีกว่า找到门钥匙了吗หาเจอหรือยังครับ กุญแจประตูบ้านอ่ะ找到门钥匙了吗เฮ้ยเฉาหลี่ก็ร้องไห้เขาบอกว่า车钥匙在包里อ่ะยังมีกุญแจรถด้วยอ่ะกุญแจรถอยู่ในกระเป๋าอ่ะ车钥匙在包里包刚才放在楼上了ส่วนกระเป๋าอ่ะเมื่อกี้วางอยู่ข้างบนแล้วครับแสดงว่ากุญแจประตูก็หาไม่เจอกุญแจรถก็อยู่ข้างบนอ่ะ ก็วิ่งมาหลายรอบใช้เวลาเปล่าๆนะครับ โอเคนี่ คือบทเรียนของ topic นี้นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้อีกต่อไปจะมีบทเรียนเพิ่มมาให้นักเรียนด้วยนักเรียนสามารถทบทวนผ่านบทเรียนอีกทีหนึ่งนะครับ
Lesson 11.
第11课。你能爬上去吗？听录音，然后回答问题。小李找到门钥匙了吗？
Did Xiao Li find the key to his apartment? Listen to the recording and then answer the question.
怎么不上去呀？
电梯坏了。
找修理工了吗？
打电话了，修理工很快就过来。
我要去机场，得上去拿行李。
10层楼你能爬上去吗？怎么这么快就下来了？
没带门钥匙，门钥匙可能在车里。
找到门钥匙了吗？
车钥匙在包里，包刚才放在楼上了。